สวัสดีครับวันนี้ก็มาดูรายงานสภาพอากาศกันนะครับ อันแรกก็คือมาดูทิศทางลมนะครับ วันนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เห็นว่าทิศทางลมวันนี้ก็ยังคล้ายๆกับวันที่ผ่านมาอยู่นะครับนี่เป็นแบบนี้ครับ นี่นะครับก็คือลมนะครับพัดแรงเลยครับจากอ่าวตังเกียมานะครับ มาขึ้น ที่ผ่านเกาะไหหลำนะครับมาขึ้นฝั่งที่เวียดนามนะครับ แล้วก็ผ่านประเทศไทยมาอย่างนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ในขณะเดียวกันอีกอันนึงนะครับ ก็นี่ขึ้นฝั่งเวียดนามไม่ได้ฝั่งนี้ก็อ้อมมาที่อ่าวไทยนะครับ แต่วันนี้ไม่ได้ขึ้นที่กรุงเทพนะครับทะลุมาเลยนะครับทะลุมาเลยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราซูมดูกันไปใกล้ๆนิดนึงครับว่าลักษณะเช่นนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูที่ เรา โฟกัสที่กรุงเทพมหานครนะครับ จะเห็นว่านะครับ เห็นว่าทิศทางลมเป็นแบบนี้นะครับ โอ้มาแปลกเลยครับนี่นะครับ นี่นะครับ นะครับ ก็โค้งไปโค้งมานะครับ มาที่สระแก้วนะครับ จากภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับพัดผ่านมาที่สระแก้วแล้วก็โค้งขึ้นไปที่อยุธยาแล้วค่อยโค้งลงมาที่กรุงเทพนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ จากภาคลมจากภาคเหนือนะครับ ก็ลงมาเหมือนกันนี่นะครับ ลงมากรุงเทพเลยนะครับ ในขณะที่ลมจากอ่าวไทยไม่ได้พัดเข้ามาที่กรุงเทพมหานครแล้วนะครับ พัดผ่านไปเลยอย่างนี้เลยนะครับ พัดผ่านไปอย่างนี้เลยนะครับ ข้ามที่ ประจวบคีรีขันธ์นะครับ ที่อำเภอบางสะพานน้อยไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นลมที่ ชายฝั่งกรุงเทพนะครับ แล้วก็ปริมณฑลจะเป็นลมพัดออกส่วนใหญ่ นะครับ พัดออกอย่างนี้นะครับ ลักษณะเช่นนี้จะทำให้มีฝนเป็นยังไงครับ เรามาดูฝนกันครับ ฝนนะครับจะตกวันนี้ฝนนะครับจะตกส่วนใหญ่ใน ทะเลนะครับ ในอ่าวไทยเนี่ยจะมีฝนแต่ว่าในช่วงจังหวัดที่อยู่ริมทะเลไม่ว่าจะเป็นฝั่งหัวหินนะครับ ฝั่งระยองอันนี้ก็เรียกว่าฝนก็ยังตกอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่ากรุงเทพมหานครจะไม่ตกนะครับ วันนี้นะครับเรามาดูปริมาณฝนสะสมกันบ้างว่ากรุงเทพมหานครก็ยังมีฝนอยู่นะครับ โดยเฉพาะ พื้นที่ใกล้ๆกับทะเลอ่าวไทยนะครับ ตรงนี้นะครับ เขตไหนบ้างเราไปดูนะครับ ปริมณฑลนะครับ สมุทรปราการนะครับ ก็ยังฝนตกนะครับ กรุงเทพก็ฝนตกทั่วไปเลยนะครับ ฝนก็เรียกว่ายังตกกันทั่วหน้านะครับสำหรับฝนนะครับ นี่นะครับปริมาณฝนสะสมนะครับของกรุงเทพนะครับ ที่เราเอาที่กรุงเทพมหานครในวันนี้ก็ยัง 49 นะครับ 47 ถึง 49 ถึง 50 มิลลิเมตรนะครับ ต่อชั่วโมงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นฝนก็ยังเยอะอยู่ในที่สมุทรปราการก็หนักขึ้นมาหน่อยนะครับ ฝนวันนี้ก็ยังเยอะอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นฝนตกแน่นอนครับ ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลไม่ว่าจะเป็นราชบุรีโพธารามนครปฐมนะครับ สมุทรสาคร สมุทรปราการนะครับฉะเชิงเทรานะครับชลบุรีระยองนะครับ ตกนะครับฝนตกแน่นอนนะครับวันนี้ก็ออกจากบ้านก็อย่าลืมเตรียมร่มนะครับ แล้วเวลาไหนฝนตกนะครับ เวลาไหนก็คือเวลาประมาณ บ่ายๆเย็นๆนะครับใน บ่ายๆเย็นๆนี่คือตกแน่นอนนะครับฝนตกแน่นอนนะครับช่วงเช้านี้นะครับแล้วก็ บางพื้นที่ก็อาจจะไม่ตกนะครับ แล้วก็ฝนก็ยังน่าจะตกอีกหลายวันนะครับเนื่องจากว่าอิทธิพลของลมมรสุมนะครับที่พัดผ่านอ่าวไทยนะครับแล้วก็ที่พัดมาจาก ด้าน ภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับทำให้ฝนตกนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันอุณหภูมินะครับเรามาดูอุณหภูมิที่ว่าจะลดลงแค่ไหนนะครับสีนี้ก็อุณหภูมิกำลังเย็นสบายเลยครับวัดที่กรุงเทพมหานครอยู่กับ25 องศาเซลเซียสนะครับก็สบายๆนะครับ น่าจะประมาณ 25-26 ทุก พื้นที่ของประเทศไทยเราซูมเอาซูมออกไปดูนะครับ ที่สระแก้วนะครับก็ประมาณที่ 24 นะครับสุรินทร์นะครับ 24 อุบลราชธานีนะครับ 24 แล้วก็ขอนแก่นนะครับก็ 24เหมือนกันน่าจะประมาณ 24 25 นะครับในขณะที่ภาคเหนือนะครับก็พิษณุโลกก็ 23 อุตรดิตถ์ก็ 24 นะครับนี่คืออุณหภูมิทั่วประเทศไทยวันนี้ก็อากาศเย็นสบายนะครับท้องฟ้าเป็นไงครับมาดูเมฆหมอกมั้งครับว่าเมฆ เยอะขนาดไหนนะครับเราซูมออกไปนะครับจะเห็นว่าเมฆยังปกคลุมทั่วทุกภูมิภาคของประเทศนะครับ ประกอบกับวันนี้มีลมสอบด้วยนะครับที่ อยุธยานะครับวันนี้อยุธยาฝนตกนะครับมีลมสอบจาก ตะวันออกเฉียงเหนือกับภาคเหนือนะครับในขณะที่หอบเมฆมาด้วยจากภาคเหนือนะครับวันฝนตกแน่นอนนะครับเมฆก็ยังปกคลุมอยู่ทั่วทุกภูมิภาคนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ <coughs> วันนี้ก็ออกจากบ้านอย่าลืมเตรียมร่มไปด้วยครับตัวทุกคนเลยครับตัวเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องนะครับว่า ฝนจะต้องเปียกปอนกันแน่นอนนะครับ นครราชสีมาตอนนี้ ก็ค่อนข้างหนักแล้วครับนะมี เมฆเยอะนะครับที่นครราชสีมาและอยุธยานครสวรรค์นี้ก็เมฆเยอะนะครับมาดูฐานเมฆต่ำกันบ้างครับ เมฆต่ำๆนะครับก็อยู่ที่นะ อยู่ที่ กระจายทั่วไปนะครับอยู่ทุกพื้นที่เลยนะครับวันนี้ก็แดดน้อยหน่อยนะครับแดดน้อยหน่อยนะครับเรามาดูวิสัยทัศน์นะว่า ความปลอดโปร่งของอากาศเป็นยังไงบ้างก็ยังดีอยู่นะครับเนื่องจากว่าฝนตกมาหลายวันนะครับเพราะฉะนั้นบางพื้นที่เท่านั้นที่จะมี พื้นที่ขมุกขมัวหน่อยโดยเฉพาะนครราชสีมานะครับนครราชสีมาแล้วก็ลมสักที่เป็นภูเขาทั้งหมดนะครับก็จะมีเมฆมีครึ้มฝนตกนะครับนอกนั้นก็อากาศ ความวิสัยทัศน์ก็ยังมองเห็นได้ดีนะครับเรามาดูอันสุดท้ายครับก็คือคุณภาพอากาศที่ PM 2.5 ว่ากรุงเทพมหานครจะมีปัญหา PM 2.5 หรือไม่นะครับ เราเลือกไปที่ PM 2.5 นะครับ ก็ยังสูงอยู่นะครับที่กรุงเทพมหานครนะครับก็ มลพิษนะ ก็ยังอยู่ที่ 66 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ ก็เรียกว่าสูงนะเป็นอันตรายต่อสุขภาพอยู่เหมือนเดิมนะครับ ในขณะที่ปริมณฑลใกล้เคียงก็ลดน้อยลงไปตามสีนะครับจางๆออกไปเรื่อยๆนะครับถึงแม้ฝนตกนะครับ PM 2.5 ก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมนะครับ ที่สมุทรปราการก็ประมาณ 20 กว่าๆก็ยังปลอดภัย 40 นะครับแต่ที่กรุงเทพมหานครเนี่ย61 นะครับ ก็ยังมีปัญหาอยู่เอาละครับรายงานสภาพอากาศวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ขอขอบคุณที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามด้วยครับ บ๊ายบาย